อ้าวหนึ่ง หนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
ผมจิมมี่ฮะ
ผมทอมมี่ครับ
ครับผม เล่นซีรีส์เรื่องพี่เจตคนกลางนะครับผมรับบทเป็นน้องไม้ครับ
ครับ ผมรับบทเป็นพี่เจตนะครับ
อืม
วันนี้ได้มา fitting กันครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยจริงๆวันนี้ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเหมือนเป็นการ fitting ครั้งแรกที่มีสื่อมาแบบเยอะขนาดนี้เนาะแล้วก็
เยอะเยอะเยอะใช่
เหมือนจริงๆเราไม่ได้เราห่างหายการ fitting แล้วแบบว่าไปเจอสื่อ โปรโมทอะไรต่างๆเงี้ยมานานพอสมควรแล้วก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบสื่อมาเยอะมากแล้วเราตื่นเต้นมากๆจริงๆครับกับการถ่ายรูป
อืม ครับ ใช่ อืม อืม
fitting แล้วก็ไม่เคยมีสื่อไหนที่แบบเข้ามาแล้วแบบว่ามาถ่ายตอนที่เรากำลังแบบ fitting อยู่เลยอะไรเงี้ยใช่เป็นครั้งแรกจริงครับอืม
ใช่อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกเรา แล้วก็ขอบคุณสื่อทุกคนด้วยนะครับผม
ครับ
ทุกสื่อเลยที่แบบว่าได้เข้ามาแล้วให้ความสนใจกับพวกเราเอาจริงๆนะเรารู้สึก
ครับ
แบบว่ารู้สึกตื้นตันมากอะแบบโอ้โห
อืม
มีแค่นี้ก็มีแบบกระแสตอบรับแล้วเราก็ทำให้มีกำลังใจ สูงมาก
ครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยที่มาทักทายแล้วก็ครับผมเราจะได้ป่าวประกาศไปให้ทุกคนรู้นะครับผมว่าซีรีส์พี่เจตคนกลางและอย่าเล่นกับอนลยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ
อืม ครับ
เตรียมตัวกันมานานมากกำลังจะเข้ากองวันแรกแล้วเป็นยังไงตื่นเต้นไหม
ใช่ฮะ โหตื่นเต้นนะจริงๆวันเนี้ยก่อนมาวันนี้ผมก็ตื่นเต้นแล้วอะจริงๆผมนอนแบบนอนไม่หลับเลยอะ
อืม ครับ อืม
มันต้องแบบว่ามีรถมารับตี 5ใช่ไหมผมแบบนอนตี 3เงี้ยนอนไม่ได้เลยแล้วแบบตื่นตี 4:30เงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
ก็มาตามที่บอก
มาตามที่บอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือแบบนอนไม่หลับจริงๆฮะเพราะแบบตื่นเต้นจริง
อืม ผมนี่นอนไปได้ประมาณ2 ชั่วโมง
ๆอืม
ก็เหมือนกันครับนอนประมาณตี 3ตี 4
อืม
เพราะว่านอนไม่หลับ
อืมคือตื่นเต้น
เอออยู่ๆเรา ไม่แอร์เย็นเกินลุกมาปิดแอร์ล้อเล่นนะครับ
<laughs>
เราลุกมาแล้วเราแบบเราไม่รู้จะทำอะไรเราก็เลยเปิด
ครับ
iPad มาใช่ป่ะแล้วก็หยิบปากกาใน
อืม
iPad ขึ้นมาแล้วก็เข้าบทเลย
เฮ้ย สุดยอด
บทนิยาย
<laughs> อะไรวะ
<chuckles> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆเมื่อวานแบบว่าไม่มีอะไรทำจนแบบว่าจนแบบมานั่งทำบทอยู่ประมาณบทหนึ่งแล้วก็นอนต่อ
นี่ อืม อืม อืม
ใช่แล้วก็ลุกขึ้นมาแบบโหสภาพคือแบบว่าก่อนที่จะได้กาแฟนี่คือแบบซอมบี้มากเลยนะผมอะ ไม่รู้ว่าอยากได้ไหมแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวบอกให้ครับผม
ครับ
อย่างนี้ถ่ายซีนแรกถึงซีนสุดท้ายไม่แบบหนักกว่านี้เหรอ
โอ้โห
ซีนแรกถึงซีนสุดท้ายหมายถึงว่าคิวแรกเหรอฮะ
ซีนใช่คิวแรก
เออถ้าไปถ่ายแล้วอะ
อ๋อ
ผมว่าก็หนักหนาสาหัสอยู่นะครับเอาจริงๆแล้ว
ผมว่าจริงๆคิวแรกของทุกกองแหละมันทำให้แบบเราตื่นเต้นทุกครั้งอยู่แล้วนะถึงแม้ว่าจะแสดงมาแบบแค่ไหนก็ตามสำหรับผมนะฮะก็ตื่นเต้นอยู่แล้วแต่ว่า
ใช่ อืม ครับ อืม เหมือนกัน
ผ่านไปได้อยู่แล้ว
ครับเฮ้ยผ่านไปได้อยู่แล้วด้วยดีครับดีครับดีครับแต่เราจริงๆเราว่าเราผ่านไปได้อยู่แล้วแหละ
ครับ อ่า ครับ
อาจจะแค่ต้องปรับตัวกับการทำงานในกองใหม่ สักทีหนึ่งนะครับผมเพราะเราไม่รู้ว่าแบบว่าทีมงานลงไปถึงแบบรายละเอียดแบบช่างไฟ
ครับ
ช่างตากล้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือใครแต่ว่า
อืม ผู้คนแบบ
เราแค่รู้ว่าแบบว่าผิวเผินก็คือแบบเหมือนคนที่ทำงานมาด้วยกันนานแล้ว
ครับ
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปปรับตัวกับอะไรบ้างเหมือนกันก็หวังว่าทุกอย่างจะออกมาดีเหมือนกันครับ
อืม ครับ
ก่อนจะมาถึงพี่เจตคนกลางคือเล่นซีรีส์มาหลายเรื่องมากๆที่ผ่านมากลัวไหมว่าแบบแฟนคลับจะยังแบบเหมือนปรับลุคไม่ทันอะปรับภาพเรา
อืม
อืม
อุ้ยอันนี้ถ้าสำหรับผมอะผมก็กลัวนะเพราะผมแบบ
เหรออืม
ผมแบบ ผมไม่รู้ว่ามุมมองของแต่ละคนในการมองมันมองยังไงอะเออก็
อืม
character ทอมมันฉีกมากเลยอะเดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันแบบทำให้ ไม่รู้ว่าภาพจำของแต่ละคนที่แบบดูเราจะเป็นภาพจำยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนสำหรับผมผมไม่ได้อยากให้แบบว่าติดภาพจำนั้นๆอะเพราะว่าทุกๆทุกๆสิ่งใหม่หรือว่าสื่อการแสดงใหม่ที่ผมได้ไปทำอะ
อื ม
ผมก็แค่เปลี่ยนตัวเองตามตัวละครนั้นๆ
อืม
ในแต่ละบทบาทนั้นๆนะฮะใช่ครับ
ครับอืม
อืม
ก็ถ้าในส่วนของผมผมรู้สึกว่า มีความกังวลเหมือนกันนิดๆหนึ่งนะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วแฟนคลับก็คงทุกคนก็คงอยากดู
อืม
เราที่เราเป็น เราไปแสดงในเรื่องนั้นอยู่ดีไม่ว่าเราจะแสดง
อืม อืม
เป็นบทอะไรครับผมแต่ว่าเรารู้สึกว่า
อืม
พี่ๆแฟนคลับก็คงจะอันนี้ที่เราคิดเองนะแล้วเรา
อืมอืม
ก็แบบว่ารู้สึกยินดีมากเลยถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นจริงๆก็คือแบบว่าเรารู้สึกว่า
อืม
ยินดีมากถ้าเกิดว่าเขาจะได้เห็นเราในหน้าจอโดยที่ไม่เกี่ยงว่าเราจะได้อยู่บทอะไรอะไรอย่างงี้ครับแค่ได้ออกมา
อืม ถ่ายทอดครับ
ใช่ได้ออกมาถ่ายทอด
ถ่ายทอด
ความรู้สึกเราก็เราแล้วเขาแบบโอเคก็ดีใจแล้วแล้วเราก็ดีใจเหมือนกันที่เราแค่ได้เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้แล้วเราก็รู้สึกยินดีกับตรงนี้แล้วเหมือนกันก็
อืม ครับ
ครับผมหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น อืม
อยากให้ให้กำลังใจกันหน่อยกำลังจะเข้ากองวันแรกทำงานด้วยกัน
ครับผม
ก็จริงๆผมว่าเราให้กำลังใจกันตลอดอยู่แล้วนะ
อืม
มันแบบในระหว่างที่ การเตรียมตัวหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราเจอกันบ่อยอยู่แล้วฮะเราก็แบบให้กำลังใจกันเสมออยู่แล้วแบบเต็มที่อยู่แล้วจิมมี่แบบ
อืม
เพิ่งเห็นความไม่เซลล์ครั้งแรกเมื่อกี้ว่าแบบเออว่าแบบจะทำไม่ได้หรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแบบจิมมี่มีทุกอย่างที่เป็นแบบไม้แล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลไม่ต้องกดดัน
อืม
ชิล
ครับผม
เออ
เออจริงๆก็เพิ่งจะมาแชร์ครั้งแรกเลยเนาะ
อืม
ไม่ได้แชร์ในห้องเวิร์กช็อปแต่ดันมาแชร์กับตอนสื่อข่าวนะครับก็คือเมื่อกี้ผมบอกไปว่าแบบว่าเอาจริงๆผมกลัวในการที่เราจะต้องมาเล่นเป็นบทน้องไม้แล้วเราอ่านในนิยายมาเนี่ยอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นแบบว่าน้องไม้เป็นหนุ่มนักกีฬาหุ่นดีฟิตเปรี๊ยะแล้วก็
อืมอืม อืม อืม
ดูเป็นเหมือนเทพบุตรออกมาเลยอ่ะแล้วเราก็แบบมาจินตนาการว่าเออน้องไม้จะเป็นประมาณไหนซึ่งเรา
อืม
ใส่ เราจินตนาการออกมาเป็นตัวเองแทบจะยากมากเลยนะครับในการที่เราจะจินตนาการออกมาเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้หล่อขนาดนั้นแล้วเราก็ไม่ได้ หุ่นดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยนั่นคือในนิยายและนี่คือตัวจริงของเราแล้วเราก็แบบเราเครียดมากกับการที่เราพยายามที่จะแบบ
อืมอืม อืม
ที่จะทำให้มันออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยครับจนเมื่อกี้ก็ได้พูดออกมาว่าแบบเนี่ยตรงนี้เรากดดันมากเลย
อืม อืม อือฮึ
ขอบคุณมากที่ให้กำลังใจกัน
แต่ผมเห็นนะหมายถึงว่าคือจิมมี่ผมรู้สึกว่ามันคือแค่มันยังไม่ได้เปิดคิวแรกหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแบบรู้สึกได้แล้วก็เห็นได้ตั้งแต่ในห้องเวิร์กช็อปแล้วว่าแบบจิมมี่ทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเออ
ขอบคุณครับแล้วก็
อืม
ให้กำลังใจเขากลับหน่อย
ใช่กับพี่เจตนะครับผมเอาจริงๆผมรู้สึกว่าคุณอะเป็นพี่เจตได้
อืม ครับ
100% มากๆเลยตอนเนี้ย
อืม
อ่ะไหน <laughs> เนี่ยฮะนี่คือพี่เจตเนี่ยเห็นว่าคุณแบบแล้วนี่คือคุณดีไซน์เองด้วยคุณคิดเองคุณทำอะไรเองหมดแบบว่าเนี่ยคือคุณผมหมดห่วงกับคุณมากเลยแล้วก็ขอแค่ว่าสู้ๆแล้วกันเหนื่อยหน่อยแต่ว่าผ่านไปได้แน่นอน
เออ อืม อืม ครับ
ไปด้วยกัน
แล้วมันคู่หูฟ้าผ่าอยู่แล้วปะ
คิดว่า8 ตอนน้อยไปไหม
8 ตอนน้อยไปไหม
ผมว่าไม่น้อยหรอกครับเพราะว่าจริงๆมันมีทั้งพี่เจตคนกลางแล้วก็อย่าเล่นกับอนนท์ด้วยซึ่งจักรวาลเนี่ยมันจักรวาลเดียวกันนะครับเราทั้งสองคู่เนี่ยจะได้แบบ
อืม อืม ใช่ อืม
ไปออกของทั้งสองเรื่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยจริงๆมันคือเท่ากับถ้ารวมเป็นซีรีส์เรื่องเดียวมันคือ 16 ตอนแล้วนะมันก็ไม่น้อยนะครับ
อืม 16 ตอนใช่ ก็จริงๆมันดีตรงที่ว่ามันเป็นจักรยานเดียวกันใช่เอาจักรวาลเดียวกันใช่ครับก็อาจจะได้เห็นทั้งจิมมี่
อืม จักรวาล
- ทอมมี่
ครับ
ก็ไม่อ่านละกันได้เห็นแน่ๆอยู่แล้วนะครับผมก็
ครับ อืม ครับ
จิมมี่ - ทอมมี่เนทเจมส์และนักแสดงคนอื่นๆมากมายนะครับผมกับจักรวาลนี้นะครับผม16 ตอนด้วยกันอย่าเล่นกับอนนท์และพี่เจตคนกลางครับ
ครับ
ซีรีส์เลย
อืม
ฝากด้วยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องพี่เจตคนกลางนะครับแล้วก็อย่าเล่นกับอนนท์นะครับก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับก็จริงๆพวกเราตั้งใจทำกันมากนะครับแล้วก็เวิร์กช็อปกันหนัก
อืม
หนักหน่วงและโหดมากๆนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับทั้งที่แบบทั้งคืนที่เป็นคู่แบบแฟนคลับของ
ครับ อ ม
เน็ตเจมนะครับของจิมมี่ - ทอมมี่นะครับก็อยากให้
และอืม
ทั้งสองบ้านนะครับสนับสนุนแบบ พวกเรา ทั้งคู่นะฮะแล้วก็ของทั้งบ้านมันดีเวิร์กด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามพวกเรากันด้วยนะครับ
อืม ครับผม ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากนะครับผมก็ไม่ว่าจะชอบหรือเป็นเมนนักแสดงคนไหนนะครับผมก็ขอให้เอ็นดูทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากเลยครับกับ
ครับ อืม
พี่เจตคนกลางและอย่าเล่นกับอนนท์ครับ
ครับ
โอเค insert กล้องนี้กัน